สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็เราก็อยู่เกมเศรษฐีนะฮะ ที่มันเพิ่งอัปเดตใหม่นะฮะมีแบบการ์ดใหม่มาก็คือบอยปกรณ์กับมาร์กลี่นะฮะ ก็สามารถไปสุ่มได้นะในแพ็กการ์ดเซเลบ จะได้ตั้งแต่คลาส B ขึ้นไปนะฮะ ถ้าแบบดวงดีจริงๆก็อาจจะได้มานะฮะ แล้วก็มีอัปเดตใหม่นะครับไม่ได้อัปเดตใหม่ดิแบบมันรีเซ็ตการเชิญเพื่อนนะฮะ อันนี้ผมก็เชิญไปหมดแล้วนะมันรีเซ็ตการเชิญเพื่อนใหม่ นี่ได้เพชรด้วย50แล้วก็ได้แพ็กการ์ดแล้วก็ได้แพ็กการ์ด A บวกนะ โอเค แล้วก็มีอีเวนต์คูปองมาใหม่นะฮะ นี่นะอีเวนต์ไลน์เกมเศรษฐีแจกการ์ดมาร์กี้ นี่นะฮะแล้วก็อะไรเนี่ยแพ็กการ์ดเน็ต30วันได้มา100อะไรประมาณนี้นะ ได้มา100เพชรได้มาอะไร นี่นะอีเวนต์ไลน์เกมเศรษฐีนี่นะฮะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะฮะ new map นะฮะ new map พิมพ์ไป new เนี่ย new map แล้วก็กดตกลงไปเลยนะฮะ แต่นี้ผมใช้ไปแล้วนะฮะ นี่ครับเราก็จะได้มาร์กี้ A บวกมานั่นเองนะฮะนี่นะฮะ มาร์กี้ A บวก มันก็จะเข้าไปที่กล่องข้อความเรานะก็ไปกดรับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเกมเศรษฐีกันเลยดีกว่านะฮะ ขอไปสุ่มการ์ดแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs>
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยโอ้เล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บนางฟ้านางฟ้าปึ๊บแจ่มแมว โอเคไปเล่นแข่งเดี่ยวดีกว่านะฮะในด่านอวกาศ
มาเลยมาเลย
ตึ๊บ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  ตึ๊บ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 มิสเตอร์รักกี้โอ้โห
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
โอ้โห S บวกเซลลี่
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไอเซลลี่ S บวกโอ้โห แม่เจ้าจี้เครื่องราง
ตาฉันแล้ว
โหดอะ โหดมากอะ เดี๋ยวก่อน C C C โอ้ว่าเจ้าสี่ตัวไหนจะยึดเกาะ
double 12 เสี่ยงดวง
โอ้โหไม่เอาเลย
ตาฉันแล้ว
ไป10ก็ได้อะ10
9
ไป10ได้9เซลลี่โหดโอ้โห สกอร์ล้านกว่า
double 12
โอ้โหสกอร์ล้านจะสกอร์แสนมันไม่แฟร์เลยนะ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
โหไปยึดเกาะดีกว่านะ4
8
โอ้โหจะเอา4อ่ะ โอ้โห ควบคุมลูกเต่านี่ถือว่าน้อยมากนะเซลลี่
8
ส่วนมากเซลลี่มันจะเน้นชนะเกมโบนัสหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว 9
นี่จี้เครื่องรางโหดเฟี้ยวฟ้าว เซลลี่มันน่าจะเน้นพวกแบบว่า ชนะเกมโบนัสนะเซลลี่
Double 8
โอ้โห ไปเที่ยวเลยอะ
ตาฉันแล้ว
ยึดเกาะดีกว่า เกาะแปดแปด
8
นั่นแหละแจ่มแมว ยึดไว้สักเกาะหนึ่งนะเพื่อความปลอดภัย โอ้ เพิ่มเงิน7 ล้านเหมือนกันนะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยโอเคครับ
4
ขอบคุณครับ ยึดเกาะแล้ว
Double 12
โหดเนี่ยเซลลี่
5
เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะยึดเกาะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเรายึดเกาะดีกว่า 7 7 7นั่นแหละ
7
แจม โอกาสเราจะยึดเกาะได้ถือว่าสูงมากเลยนะฮะ
10
โดนไปหน่อยครับ800
ตาฉันแล้ว
ขอให้ได้11นะ สุดตัว11
11
yes เหลือเกาะเดียวเท่านั้น ยึดให้ได้นะ ภายในตานี้ ยึดให้ได้นะ
6
อุ้ย โอ้โห
ตาฉันแล้ว
เอาละครับ ต้องใช้ดวงลุ้นนะฮะ ลุ้นแล้ว5 5 5 5 5 5 ชนะ
5
yes โอ้ yes บ๊ายบายครับ ชนะแล้วนะฮะเซลลี่
มาเลยมาเลย
<laughs> ชนะอย่างง่ายดาย ฟัดลูกบาศก์ก่อนดีกว่า กล่องของขวัญได้อะไรเอ่ย อ๋อ เล่นครบ1รอบได้เงินมา10,000นะฮะ เล่นครบ3รอบได้เพชรมา10อันนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนเลยนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลามาก ถ้าชอบกด Subscribe ด้านล่างได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ